โอ้สภาพ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคนฮ้าง Channel ครับ อยู่กับรายการ
Canhangออนทัวร์
ผมแคนฮ้างครับ
เซเบียครับ
เจ๊หมิวค่ะโอ้
นี่
ดาวค่ะ
<laughs> มื้อนี้เราจะพากันไปหาหอยครับมื้อนี้มาบุกหอยญี่ปุ่นครับว้าคือไก่แท้ บรรยากาศกำลังดีครับพี่น้อง ครึมๆฟ้าครึมๆมื้อนี้ อิ้ว อันนี้เป็นการหาหอยครับผมอยู่เมืองเจแปน วันนี้เราจะมากินหอยกัน
เดี๋ยวเที่ยง
พี่หมิวเคยมาหาไหมเนี่ย
ไม่เคยมาครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ไหม
เออนี่
เคยหาหอยปะ
บ่เคย
ไม่เคย
เสบียงหาหอย
ครั้งแรก
ครั้งแรก อันนี้เป็นนักเรียนครับผม
ไม่ตก
ใช่ไหม
อ้าวเก๊กนักแลนไง
ดี
ยังไงกับพี่มิวมากับพี่มิว
หนักไหมพี่
มากับพี่มิว
โอ้ยนี่ดูอาวุธหาหอย
เข้ามากับพี่มิว
นี่
จะได้ไหมนี่ ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้
นี
อันนี้คู่ใครคู่พี่มิวเหรอ
่ ฮอดแล้วพี่น้อง เราจะไปหาหอยกันนะครับผม
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเจอผ้าไปค่ะ
นี่แหละชุดนี้แหละนี่
สู้นี่ได้นี่
น้ำมันจะขึ้นน้ำมันจะขึ้น
ครับ
เอาไอ้นี่ไปคนละอันเอาไอ้นั่นถุงในกระเป๋า เอาอาวุธมาเอา
อาวุธ
ไอ้นี่ไอ้นี่
เตรียมอาวุธครับ
พี่พลอยก็ลงบ่
ก็จะลงไปแป๊บนึงแล้วก็จะ
ลงมันก็จะลง
อ๋อ
ขึ้นมา
ไปบอก
ไปตอนไปที่เนาะเออ
ผมยืมรองเท้าพี่ อ้อยหน่อยสิ
เนี่ยนะ
ครับ
บาดกินเด้อแต่ถุงมืออยู่ไหน
มาเอาบัตรนี้
โอ้บ่ได้ว่ะ บาทแน่นอน
ฝั่งเนี้ย ก็ใส่อีแตะมา
こんにちは。はい。 <laughs> すみません。
เกี่ยววากาตะ
อ่ะครับพี่น้องเฮาฮอด แถวกลางๆทะเลแล้ว มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ครับผม ได้เกือบตอนนี้
อู้ ไม่เอาขึ้นดีกว่า โอ้ยคอกูจะเครียด
ไหนพี่ ได้สอนวิธีโอ้โห
เดี๋ยวแค่มันก็ถามว่าใครว่าถึงหมองมันก็บ่มี
เบิ่งเด้อมันก็คือว่าแท่งลงก่อนเป็นบ่เอ้ย
แม่น
แท่งลงเนาะปึ๊บ
ถ้ามาตำหอยมันสิโกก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 
โอ
แม่นมันก็ตึกเลยตั้ง
้ มานี่เอ้ยเอาอะไรมา
อืมปากไหม
นี่
ไม่ได้สภาพหนักเรียนมาได้เรียนลงน้ำพอ
นี่ครับพี่น้องเอานี่นะแทง โอ้
เห็นง่าย
เมียนมาเลยนี่
เฮ้ยได้แล้วตัวนึงเฮ้ย
นี่บอกเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
เป็นได้ฝีมือ
มือ
เรื่องการหาหอยช่ำชองฝีมือไหมล่ะ
เออเนี่ย
อ๋อ โอเค
กำลังจกหอยอยู่นี่เรื่องการจกหอยให้บอกเป็นได้ช่ำชองช่ำชอง เรื่องหาหอยเชี่ยวชาญและช่ำชอง
มันจะเป็นยังไงสิ
เฮ้ยนี่ก็เป็นแบบนี้ละหอย
มันจะเป็นยังไง บ่แม่นอันสอนวิธีนะ
ว่าแล้วโจ๊กเขาไปข้างๆมันก็สิ
บ่เขาเทียนลงไปเห็นบ่
เออ
สองสามตัวเลยเด้
ถ้ามันต่ำแล้วเขาก็พอเขาเอามือโจ๊กลงไปบ่ดิ
เขาสิฮู้ได้ว่ามันต่ำมัน
มันก็สิตึกตึกตึกแหละโอ้มันก็ฮู้จักอยู่ตัวทรายจิ้มเข้าไปมันสิไหลลงไปเห็นบ่มันตึก
ปากกันนะ
แม่นมันก็แม่นเป็นได้การหาหอยผม เบิ่งการแต่งตัวด้วยนี่รีวิวด้วยกูมาเล่นแท้ๆเล่นเที่ยว เขาเล่นในป่าเล่นในทะเลเว้ย นี่นี่กันนี่
คือหาได้ดีทีเดียวนี่
ว้าย
แต่ก่อนเฮ็ดหยังนี่
กลางยังไหล
เฮือนเปิดร้านอยู่บ่นี่
ว้ายก่อนหาหอยตัวทราย
เอาถุงผูกหอยแขนก็ได้มันจะง่ายผูกเดี๋ยวไปนั่งดู นี่ก็สิผูก
มาพี่น้องเฮายาวต่อบาดนี้ เอาคุณสิได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ ขายหน้าขายตาเบิดผู้สาว
แข่งกันบ่แข่ง
มันแข็งจังได๋ผมยังบ่ฮู้อยู่มันเป็นจังได๋มันกึกจังได๋
เฮ้ยไปมาตัวม้วนบ่เฮ้ยบาทนี่
เออโอ้มันหายากแล้วนี่นะนี่
มันก็บ่ยากเลย
มัน
บ่แม่นหายาก
ถ้ามีอยู่ตัวหนึ่งข้างๆก็สิมีสองสามตัว
โอ้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพี่น้องได้แล้วบาดนี้ โอเคโอเคเอาจุบจุบ
แห้งจึกจึกจึกไป
เอ้ยเยโด
จึกๆแต่ว่า
เป็นไรพี่
โอ้สบายมาก
เป็นอะไรอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ยผมได้หลายเลยน้องอิ่มนึงเลยนี่
ฮะ
อิ่มนึงเลยดิ
ก็ยังว่าท่านได้เห็นฮอด ตัวที่สองเลยดิ
แท่งถ้ามันมีตัวแถวหนึ่งอะแท่งลงไปไกลๆจ่อใกล้ๆบริเวณที่เฮานี่ล่ะมันก็สิมี
ว่าชื่อรถ ว่าแม่นอัน
ฮะ
ว่าแม่นอันซักลงบัดนี้ดำหน้าแล้วนะพี่น้องเอ้า
ถ้าลงหมดโตมันก็สินี่
โอ้ยได้แต่หอยน้อยอ่ะอุ้ยอุ้ย
พอบ่
นี่ว้าวว้าวว้าว อีกจังหน่อยครับผมหาแล้วเฮาก็จังสีไปต้มนี่จุแบบนี้เคียขึ้นยังจูเนื้อนี่นะเดี๋ยวครับผมพี่น้องหาเงาไป
ฮะ โอ้เอาความจริงวะ
คิดว่า
คิดว่า
มัน
เบิ่งนี่ ไปได้
ใช่สู้ไหม
มีแค่เริ่มต้นนะ มีแค่เริ่มต้นนะ แน่น บ่อยากคุยเลยครับ
โอ้ยเสียงเจียวเลย ว่าเย่
ช่ำชองมากเรื่องหาหอยนี่
แน่นอน
การจกเฮงจกเฮงธนะนัก
เนาะ เพราะก็เป็นเทือที่สองครับผมมาหาหอย
จะต้องเห็นบักยืนอยู่เทิงเงินเลยมาแล้ว
เป็นยัง
ตัวโมซิโร่มันหัวสภาพผม มันยืนยิ้มอยู่ เฮงแม่มันหัวนั่งอยู่ ไปได้เลย
มันบ่
ได้อยู่ได้อยู่
อยู่เนาะ โอ้โห
นี่มันก็สิอยู่เป็นกลุ่มๆเหมือนนะ
โอ้ ว่ะไม่ต้องหาเร็วว่ะเชว่ะเชทีมเฮาบ่ได้เด้ แค่ทีมเจบ่ได้เด้ ไอ้ทีม
โอ้ยบ่ได้ครึ่งผมหรอกนั่นนะเบิ้งนู่น โอ้ยผม วะสูสีวะสูสีวะ
ได้แล้วเว้ย นี่ตอนนี้น้ำเริ่มสิได้มุดแล้วนะครับพี่น้อง กลับไปสิได้อยู่เจ้าฮะ
คนพากูมาหมดนี่
นี่ครับพี่น้องของผมนี่
นี่ซองตัวนี้ให้ไงนี่
เมียนวะเกือบ นี่ครับ ไปเฮ้ากลับมาในคืนไส้ฟัง ที่แรกอ่ะ คนญี่ปุ่นโคตรหลายอ่ะ แต่ว่า เอามันก็เดอะเลิกแค่บาทเลย
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ไปบาทเลย เย็ด เอาครับพี่น้องขึ้นฟังก่อนบาทเลย มาฟังก่อนพี่น้อง
ครับมาพี่มีอย่างจะให้ฟัง
ขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่ยัง
มีอย่างจะให้ฟังนะ เบิ่งนี่
เขาอยากเห็นอาหารไทยคนญี่ปุ่นเขาอยากเห็นอาหารไทย
โอเค
ไทยเร็วดิโน กระเพรา
กระเพรา
กะเพรา
ちゃんとゴミは持って帰ってよね。ゴミは
そういい匂い。辛い。
ไอ้นี่เอาใส่นี่แล้วค่อยถ่าย
ครับ
กะเพราโน
辛い
辛いです。あともちご飯とかいろいろでここ食べる。
ああ、ここでみんなでね。
はい、みんな団体食べます。パーティー、そうそう。みんな場所違うもんで。そうそう、だからここの団体パーティー食べます。
ありがとうございます。
เย้
ให้เขาให้
ฮะ
หอย
เอาให้
ありがとうございます
ありがとうございます
อันนี้ก็ให้ใช่ไหมครับ
เขาให้ค่ะ
อันนี้อากิรุ
ありがとうございます。はい。
เอาใส่ยาใส่ลงไปแล้ว
はい。お疲れ様でした。
ลักกี้ลักกี้
ตอบก่อนเอาซิลงคุณบอกว่าอย่างลงเลยลงไปเลย แล้วมันยามเอาขึ้นมานู่นป่ะนี้เราบอกเขาหนาว นี่คือมอไซค์ ตอนให้ลงบอกว่าผมมี ยามลงเนี้ยจะบอกว่าเอามานำอยู่
โอ้
ปากกูจะเละ
ว้าพี่น้อง ไล่ครับมื่อนี้
ครับใส่ลงไปไหมไว้
เออ
เอากันเลย
เฮ็ดนางบาทเฮ็ดนางบาท
เปี้ยนสู้แล้วครับหนาว
จุดสั่นนะ
โอ้
นี่ครับพี่น้องคนญี่ปุ่นครับเชื่อว่าสมุยเดสกะ สมุย หนาวนี่เพิ่นบอกไทยเลยครับผม พูดไทยได้นิดหน่อย
มันอายอ่ะ โอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง
แล้วแล้วมีตัวอ้าแล้ว
เอานี้ไหมเอาอะไรใส่เอาจานไหมจานใหญ่
ไอ้พลอยเช็คตัวนี้กันเนี่ยตัวนี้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  เราลองเช็คกันเนี่ยได้ยัง
อีกสักแป๊บนึง
ดิบอยู่ดิบอยู่
ดิบอยู่ดิบอยู่
โอเคปิดไว้ไหมปิดฝาไว้ไหมพี่
ปิดฝาปิดฝาก่อนให้มันอ้าแบบสุดๆก่อน
โอ้ยให้ผมชิมเหรอ มันร้อนหน่อยดิ
ก็นั่นน่ะดิ
กระเป๋ากันดิ
ว่ามันมีทรายบอก ถ้ามีทรายได้ล้างน้ำ
มีทรายบอกป่ะ
หลายบ่ได้หลายบ่พอกินได้บ่
เดี๋ยวอยู่
เดี๋ยวงั้นก็ต้องล้าง
ต้องล้างด้วยเหรอ
เพราะมันมีทรายไง
มันพอไม่ได้อยู่พี่
เอาถ้วยนั่นมาแกะใส่ถ้วยไหมอ่ะง่ายดี
มันโกรบโกรบอยู่โอ้ยแต่เนื้อหวานเนื้อหวานจริงไง
นะ
หวานอร่อยอร่อย
เอานี่เอาใส่น้ำ เอาถ้วยใส่น้ำ
ผมมีกันเลย
โอ้มันกินได้เลยมั้งไม่ต้องล้างหรอกล้างอยู่นิดนึง
ฮะใช่ไหม
ไอตัวนี้ไม่มีนะ
มันเป็นบางตัว
ไม่พออยากคนไงต้องให้มันไอ้นี่
งั้นก็เอาแฝงน้ำในนี้แล้วก็เอาขึ้น
ว้าวมาพี่น้องบ้านเลยมากินข้าว เขากำลังต้มหอยครับ
โอ้ย สูที่คีบมาดัน คอยคีบเองโลด เอามาเพื่อจิบอะไรยังไม่ติดเลยหอยจ้าหอยขายหอยนะคะวันนี้สนใจไหมคะขายหอยค่ะ
นี่
แม่ค้าขายหอยจ้าสนใจไหมแม่ค้าขายหอยนะคะสนใจเปล่า
มาเก็บจอยดีวะ
โอ้ยประธานมาแล้วประธานมาแล้ว
โอ้ย
มาเก็บจอย
ประธานมาแล้ว มาครับผมมาพี่น้องมึง
พอ
อ้าว
อ้าว ไป เป็นไงไกลไหม ไกลโอ้ยบอกแล้วว่าให้ลอยรอก็ไม่รอ
เบียร์ยังว่า
หวานหวานครับพี่น้องมันเป็นหวาน
ไหนหอยอ่ะ
โอ้ย
ขนาดลงไปมัน20 นาทีเนาะ น้ำมันหอย
สวัสดีครับ
พ่อกับมาตากล้องทำงานตากล้อง
โอ้ยใจเย็น เมื่ออยู่
เกียร์ก่อนไหมเกียร์
โอ้ยเด็กฝึกงานเด็กฝึกงานได้เห็นงาน
เป็นไงครับผมน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มยังไม่ได้ชิมเลยจ้า
ว้าว
คงอร่อยมันหน้าตาคนทำมาเลย น้องดาว บอกก่อน
นะครับพี่น้อง
ข้าวเหนียวกับพี่
ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับเขาครับมื้อนี้ได้
ดาวของฮาชิหน่อยดาว
ผัดกะเพรา
ตะเกียบ
ทอดเนื้อ
มีน้ำจิ้ม
แล้วก็หอยครับ ระบบคุยได้นี่คุยนะนี่
นั่งข้างเตานี่แหละ อุ่นดี
สุดยอดเลยครับ
เป็นไงแซ่บไหมข้าวเหนียวอร่อยเนอะ
ครับ
หอยไม่อร่อย เฮ้ยต้องชิมหอยดิ ครับแกยังไม่กินหอยเลย
ชิมแล้วมันคืออร่อย
เนอะ
แต่มันจะแง่ๆนิดนึง
แง่ใส่
แง่ๆนิดนึง
แง่ใส่ น้อง
เอาไปเลยยายบึงพี่น้อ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 งไส้วะ ดังขวกลงไป
ไม่ได้น้ำเหรอ
นะครับนี่เป็น บรรยากาศกิน จีหอยเนาะกินเขาปิกนิกนะครับผมทางริมเล่ครับแต่ว่าตอนนี้มันน้ำมันขึ้นแล้วไงตอนนี้ดังสดสาดสดสาดอยู่ ลมอาจจะแห้งนิดหน่อยด้วยครับ
ท็อปงมได้หอยแครง
ไปใครได้หอยแครงไปงมมาอีก
โอ้โห ผมว่าถ้าลงไปตอนนี้
ไม่นั่นนี่โออิรุ
ได้มุดเอาแล้วงานนี้ เบื้องหน้าไม่ไหวเลย มันน้ำมันขึ้นแล้ว
จะเอาอย่างที่ไม่มีทรายอ่ะมีไหม
ถ้ารุ่นนี้ต้องเอาเรือดำน้ำมาได้เลยเนี่ยต้องเอาเรือดำน้ำมาหา
เอาอะไรมานะ
เรือดำน้ำมาหาหอย
น้ำแล้วไอ้เป็นเนื้อครับผม
ข้าวพอไหมข้าว
ฮะ
ข้าว
ข้าวพอไหมกินอยู่คนเดียวข้าวพอไหมข้าว
หอม
แบ่งให้เต๋ามั่งนี่ไงนี่ไงครับเยอะแยะข้าวเหนียว
มาพี่น้องนี่ครับ
ไม่เปิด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 
ไม่ว่าง มากินของปลา
กินข้าวเล่
อัน มีดบานนั้นมาคมด้วยกันไกลโขดคมด้วยกำ
พี่หมิวรีวิวหน่อยหอยเป็นไงพี่
บ้านผมเหรอ
หอยหวาน
สงสาร
ลวกเองกับมือ
ดังคั่วไหม คั่ว
ดังคั่ว
ทรายเยอะ
ทราย
ไม่มีทรายจ้ะไม่มีทราย
รอบนี้ไม่มีทราย
มีแต่น้องดาว
อะไร
น้องทรายไม่มาค่ะมาแต่น้องดาว
เนี่ย
พอใจพี่น้องครับผม มื้อนี้โคตรหนาวอ่ะ
วันนี้เขาจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมถ้าเป็นการสร้างความเร้าฉานมันจะมันมากเลยนะไม่ต้องกลับแล้วบ้านงานการไม่ต้องทำ
หนาวหนาวแต่ว่าบรรยากาศดีดี ข้างริมเลครับเอาแม่ยังหน่อยสิเลยเฮ็ดยัง แม่ยัง
นอนด้วยนะ
บ่
แกแม่
ไปได้มื้อนี้อิ่มแล้วบ่
อิ่มครับ
ไปได้สภาพเมืองนอก
มวน
ม่วน
หนาวพร้อม ถ้าแดดอุ่นๆน่ะสิม่วนอยู่นี่อยู่ อันนี้บ่มีแดดเลยครึ้มครึ้มทั้งวัน
จะไปไตปลา
โอ้ย ทำจนฮุด ปากจนเละ
บ่เชื่อเปิดเบิ่งแน่
พวก
อิ่มมันค่ะมันเถอะเนาะ
โอ้ทีมงานเฮาอึ้งลึงเบิดแล้วครับพี่น้องหลังจากที่อิ่มแล้วหาหอยขึ้นมาต้มหอยกินนะครับผมเป็นบรรยากาศที่ม่วนอีหลีมื้อนี้บ่ว่าสิอยู่ไสนะครับก็ได้ละครับผมคือความสุขของเฮาเฮาเฮ็ดไปโลดครับว่าแต่เฮามีความสุขบ่ว่าสิอยู่อีสานบ้านเฮาหรือว่าสิอยู่เมืองนอกเนาะมามื้อนี้ก็เป็นกันเองอีหลีบรรยากาศดีๆนะครับ แต่ว่าเบิ่งสภาพเพราะว่าแม่นอันเอียงก็มาอันนี้ไหม มันมาเข้าค่ายลูกเสือเด้อเดี๋ยวนี้จบค่ายแล้วนะมื้อนี้อ่ะครับผมอย่างที่ว่าไว้
เดี๋ยวจะมาจบจะมาจบนี่จะจบกินอยู่
โอ้ยเท่านี้ก็ได้
พี่โจ๊กได้บ่เลยนี่ ไปหาคนญี่ปุ่นด้วย ไปตามไปสัมภาษณ์นู้
บ่
นั่นเดี๋ยวนี่ทางคนหอย
มวน มวนบ่เออ
มวนจ้ะมวน
เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นคนมาแรกๆเลยเด้ มาแนะนำ มาหาหอยอยู่นี่แหละ แต่ว่าที่แรกอะน้ำลดแบบอันนี้แหละตอนนี้เขาขึ้นมาสันแล้วมันหนาวเนาะทั้งหลุมเนาะเลยสิไปอยู่
อ้าว ขนม
โอ้ยเขาก็จิควักเมื่อไหร่จะควักมาหอยไม่เฮียนหล
อิ่มไปแล้ว
ไอ้มิทะลงทะลุ
คอเทียนทะละเอาสูงนะ
อ้าวพี่น้องเฮากินขนมบาดนี่หลังจากกินหอยแล้วโอ้ โอ้ย ซุปปีนลงหันในแม่เนาะ โอ้ ไป
เออไปห่วงใส่เขา
เบื่อเขาห้องคนบุก
ไปเลยโอ้ยเอาละ
กลัวอยู่
มาขึ้นมาไอ้พร้อมบอกให้กูแล้วเห็นไหม
เขายกควยให้เมื่อกี้นะ
นะฮะเขาก็มาหาแล้วน่ะ
พลอยแกจับได้ยินขับนั่นหา
หัวลืมไปว่าลุง ทุบหัวไปทิ้งก่อนไหม หาไม่มัน
สรุปจะทำให้บ้านใครล้าวฉานเนี่ย วันนี้นะ
อันนี้พี่ไม่รับผิดชอบตัวใครตัวมันนะเนี่ยอันนี้พี่ไม่รับผิดชอบ
บ้านใครจะพังวันนี้นะ สรุปบ้านใครจะพัง
เอาจะเอาคนอื่นซะหน่อยมาแวะหาไอ้พลอยไม่ได้นะ
ฆ่ากันเองแล้ว
คันแดดคันแดดแดดแดดอ่อนนี่
แดดแดดคันแดด
คันแดด
คันแดดคันแดดอ่อน
แดด
คันแดดอ่อนนี่โอเคเลย อันนี้มันค่อยมี
จะต้องว่าคันแดดอ่อนๆมั้งสิ
บ่มันเป็นเอกลักษณ์
บ่ลองเบิ่งลองเบิ่งสิคันแดดอ่อน
แดดอ่อนๆแดดอ่อนๆแค่ได้
ๆสำเนียงเลยนะ
อันนี้กระแดะสำเนียงกระแดะ
สัมผัสสัมผัสสัมผัสนั่งแบบเขานะเวลานั่งแบบเขาโอ้ นั่งแบบ
อายเขา
นั่งแบบเด้อครับเด้อ
นางแบบ
โอ้ยกินหอดบ้าน
โอ้คราวนี้มาสุดยอดใช่ปะ โอ้ มาใส่ขวาเลยวะโอ้โอ้
มันสิยงว่าท่านมันสิคัดใจ
อย่าน้ำของว่าท่าน
แข็งมีน้ำแข็งมีอยู่ในกระติกอ่ะ
เสียร่องคำคมจังหวัด
อันนี้วิดีโอ
เสียมีคำคมมาจีบพี่เลย
เอามาจีบมาเลยน้อง
เอาเสียจัดนะ
ขอเด็ดขอเด็ด
สมัยเป็นบ่าวจีบเจ๊นะ
จีบผู้สาวไหม
ผู้สาวแล้วแล้วเอาให้ได้เอาให้โดน
ขีดโดนแท้
โอ้
โอ้ย โอ้ยอย่า
เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน คิดไม่ทัน
รุ่นนี้รอไม่ได้
มันมาเร็วเกิน
โอ้ย ไม่เร็วไม่เร็ว
น้ำขึ้นคนตกปลาเริ่มมานะ
คิดหอดบ้านบ่เลยไม่เห็นเลยสิคิดหอดบ้านเขาเนาะเงินบ่
คิดหอดบ้านเฮา
ก็จะได้มา
กลับไปเทื่อหรือ
กูก็จะได้มาก็จะได้กลับ
3 ปีแล้วว่าท่านได้กลับตั้งแต่โควิดนี่ ปกติกลับดูอยู่
ปีเทื่อบ่
ปีละเทื่อสองเทื่อ มันติดโควิดแล้วมันกลับยากเนาะก็เลยไม่ได้กลับกัน
โอ้ยสิ
เอาแน่
อันนี้
หากินนะสิได้หากิน
โอ้อยู่ญี่ปุ่นคือได้บรรยากาศเกาหลีปะ
แน่นอนแล้ว
พี่เหม็นจนกุย
เอาขายกันมา
ชื่อเกาหลี วันนี้จะกลับไปดูไอ้คังดูไบคังดูไบ
โอ้
กำลังฮิต
เจ๊เฮ็ดทาข้างดูไบด้วยล่ะอันนี้
นี่คังคูใบนี่
ข้างดูไบ เอาไปผู้กำกับอ่ะผู้กำกับอ่ะ
นี่ก็เป็นเบื้องหลังการถ่ายรูปกองตากล้องระดับ4 ชั่วโมงนะครับ
นี่
ตากล้องระดับอินเตอร์
นางแบบจากนิชิโอะนะครับ
นางแบบจากนิชิโอะเอากำกับไปเร็วเสีย ก็เป็นมือ
ปล่อยเลยครับอันนี้เป็นมืออาชีพอยู่แล้วอันนี้ปล่อยเลยปล่อยคนนี้เลยเดี๋ยวผมกำกับจานทอบเองเนี่ยถ่ายไป
ฟิลเตอร์ได้ไหมนี่ฟิลเตอร์ได้ไหมนี่
ได้ นี่สาบไปทางมือกล้องแล้วสาบไปทาง
นี่ บอกนั่งแบบนั้นน่ะผมเถียมได้บ่เนี่ย ฮะ ผมเถียมน่ะบอกที่อ่ะเว้ย
โอ้ยกับตากล้องตัวต้องบอกเนาะตากล้องเป็นคนถ่ายเนาะ
เอาเจ้าผู้กำกับไง
ผมผู้กำกับจันทบ
เจ้า ต้องบอกแล้ว
พี่เจ้าต้องมากำกับอยู่พี่เจ้าจะเป็นคนเบิ่งอันจออันนั้นนะ
เฮ้ยผมกำกับจันทบอันนี้เขากำกับเองอยู่แล้ว
ผู้กำกับ วันนี้เจ้าไปพี่มากำกับเล่าวันนี้
เก่าแล้ว
แบบได้ว่าแบบอะ
คนบทยังบ่ได้นางเอกยังบ่ได้นางเอกยกเลยยกโทรศัพท์เลยเฮ้ยยกจักรยานนางเอก
ยก
ยกจักรยานเลยยกจักรยานเลย
แบก
จักรยานเลยยกจักรยาน
เอาใหม่ทำท่ายกจักรยานใหม่
เออ
เอา
นี่
นี่ เพื่ออะไร
อะไรก่อนอะไรก่อน
ยกล้อหน้ายกแค่ล้อหน้ายกแค่ล้อหน้า
แค่ล้อหน้า
อะไร
ยกแค่ล้อหน้า
ยกทั้งคันก็ไหวแล้วเนี่ย
เหยียบเหยียบเหยียบสวยสวยทำดีเอากล้องถ่ายกล้องสาด
ผู้กำกับ
อะไรนะตากล้องต้องนอนถ่ายแล้วมั้งนี้
ต้องนอนแล้วใช่ไหม
นี่
บ่ถึง
เอาวะเนี่ย
ฮะ
ขาต้องยกด้วยขาต้องยก ไม่ได้แล้วลูก เบียร์กูจะซะบาด ไปนั่งกินมั้ง
โอ้ย เอาครับผมพี่น้องฮอดช่วงสุดท้ายแล้วเฮาก็สิอำลาพาจากกันแล้วบาดนี้เก็บของกลับเมื่อบ้านแล้วนะครับผมมื้อนี้นะครับผมถือว่าม่วนอีหลีคลิปอาจสิยาวเกินไปแต่ว่าก็บ่ได้มีสาระคือเก่านี่ก็สิเป็น <laughs> มันเป็นการถ่ายทอดบรรยากาศญี่ปุ่นกลับเมื่อบ้านเฮานะครับเนาะพี่น้องม่วนอีหลีครับ
ถึงอยู่ญี่ปุ่นก็คือบ้านเฮาเลย
แม่นเอาอันครับผมมื้อนี้ยังที่ว่าไว้ครับพี่น้อง
ดังคำกล่าวที่ว่าถ้าคุณไม่เคยหลงทางคุณไม่มีวันได้รู้ค้นพบเอาไม่มันกระตุก
มีเทคไม่พอวะ
ไม่ได้อยู่
อันนี้เป็นพิเศษครับเมื่อนี้ให้คนญี่ปุ่นนะครับปิดคลิปให้
ที่สั่ง
เชี่ยววาโดเดสกะ
今日楽しかったよ。めっちゃ楽しいよ。
นี่เพื่อนบอกว่า
また明日ね。
นี่ โอเคครับผม ครับผมสำหรับผมนะครับดังคำที่ว่าไว้ครับพี่น้องเขาบอกว่าเขาไปใส่เขาก็มีความสุขคือกันครับผมนี่แหละครับบรรยากาศญี่ปุ่นนะครับเอ้าพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันไหมคลิปหอยมือนี่ม่วนอีหลีครับผม โอเค <laughs> บายบายครับผม หนักปะครับหนักปะ
หนักจ้า
โอโมยเดสกะ
เอาภาพหมูเอาภาพหมู
อ๋อ